สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่าวพีครับ
เจนค่ะ
เบียร์ครับ
อืมอยากมีส่วนร่วม
อันนี้ก็เป็นช่องใหม่ของอ่าของผู้ช่วยบ่าวเบียร์นะครับ วันนี้ก็เป็นช่องของบ่าวพีสาวเจนนะครับนะฮะผู้ช่วยร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับ
วันนี้เราก็
มาค่ะ กินข้าวเด้อ
ขายของเสร็จแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมากินส้มตำนะครับ
ครับ
อันนี้ ฝีมือบ่าวเบียร์ตำเองนะครับ ผมอร่อยไหมครับ
อร่อย
แซ่บครับ
แซ่บ
อือหือ
แซ่บ
ผมว่านอนหนูเลยมาหาปอบ
อืม ผงชูรสบ่แซ่บตรงไหน
อืมไม่พอ
จักมืออ้ายเบิดถามเป็นมือไหนบ่ถามเป็นเดือน
ประมาณหาหมื่นเลย
ผมมาหาสีบลนบ่เลย
เฮ้ยพักเลยเหรอ
ตึงมาไหม
ผักกาดขึ้นเลยเด้อ
สรุปว่าไปหาอยู่เฮือนอ้ายหรือมาหาอยู่นี่ เอาดีๆมื้ออื่น
อ่ะพัก กินผัก
โอ้โหกินข้าวได้อร่อย
หาอยู่เฮียนไอเดีย
อร่อยมากเลย ตำหุ้งเลยนะ
ทุกคนล่ะ
ไหนพ่อ เอาช่วงจักโมง
เออเคย
โอ้
ไปไป
อ่า
เจ็ดโมงครึ่งมาหาอ้าย
กี่ถ้วยไม่พอหรอนะ
อยู่นี่
แหวะแหวะ
อืม
อือ
แหวะแหวะแหวะ
เฮีย เป็นตัวเฮีย
อ๋อตัวดีเขาเออเป็นอะไรที่
มือน้าสิไปใส่อ้ายมือ
ให้ให้ไปหาป่า
ไปหาปลา
มาเด้อจ้า กินข้าวน้ำกันเด้อ
หาปลาไปตัวก็ลกกะแล้วเว้นทุกบอกตัวไปลกไปถอดไปคนกะขึ้นรถซอยกัน ก็ไปใส่
เอ้ยเอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยนี่มันก็หมูนะ
ปีนี้ กรุณามาทำนานะกินข้าวค่อยนะ
อืม
อย่าหาที่ของ
มีไก่มีไก่แบ่งมาเฮ็ดปีตก
เก็บอ่ะ
บิวเบลเบล
ต้องเฮ็ด
เก็บหลังอยู่
เบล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 
ลูกก็ไปให้ไปดำนาให้ไปหิวไก่ซื้อ
หนูว่าเขาบอกให้ของนัก
กะมันไปนัก
ไปจ้างคนมาแทนเขาเลย
เอ้ย
จ้างเขาเลยเขาทำได้
คนอยากเลยนะครับโหนี่
สั่งโจนะ
มันโรคระบาดมันมีแต่โรคระบาด
โรคระบาดทำไมถูกจัง
อืม เอ้าผู้ใด กินผู้ใดบ่ลน อืม ไปละ
มาเด้อครับมาเด้อ
แม่อาถุงให้ถุง
เอาไว้ไว้
ปั๊มแปมปั๊มแปมปั๊มน้ำแม่เนี่ย
อื ม
ปั๊มปั๊ม
มาแล้วจ้าแซ่บแซ่บ
มันไม่ห้ามไหม
แซ่บแซ่บตำมะฮุงกันนะ
ไปตำนอกนี่คือแซ่บ
ไปนก
นุ้ยได้กินได้เนื้อนะย่างได้นุ้ยเนื้อนะย่างกินแล้ว
แล้วก็เตะนางเจน
อืม
อืมสดจ้า
หาพวกหาพวก
แซ่บไหมเนาะ
ครับ
อืมหนาว
สวัสดีครับมาเดี๋ยวให้เรา
วันกูยิงเขาแรงเหรอไอ้แล้ว
จ้าค่ะเอาไปสู่กินไข่ไปเมื่อ
อืม
ไม่ผมนั่งข้างของเมีย
ขึ้นมากิน เนี่ยใครขึ้นใครขึ้น
อืม พอแล้ว เอามือมือถ่ายอ่ะ
อืม
มือหนึ่งมือใส่มือกับมือใหม่
อ๋อกิน กูต้องลงกับกินอีก ก่อนขายอ่ะ
สวัสดีครับผมผมแมว
รู้สึกว่าจะมากินเขาแรง
ผมก็แมวครับแมวก็แมว
มันคือเกา
แมวคือ
มึงมากินละมากินแล้วขับปุ่นนะ มันแสบแสบท้องนะ
กะเพราลงแน่นะ
มันขึ้นน่ะ เยอะมาก นอนโบราณกินเขาเจ้าหยอกลูกก็นั่งกินเขาปันน่ะต้องหนึ่งก็ถึงอะไร
ค่ะอันนี้ให้พ่อเรื่อง
เอาถุงมาใส่ถุงมาใส่
อืม
พอดีกินเนาะมั้ง
อันนี้อาจารย์
ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่ได้ตำบักหุ่ง
แกเบื่อ
เฮ็ด
เนาะ
เฮ็ด
มาปานไหน ทางถึงที่มา
เขากินข้าวปุ้นมื้อเช้านี่ ก็บ่ปานใดนะ
ไม่ไปเหลือเนี่ยส่งไปบะ ทำทำส่งไปบะ แต่ถัดยำกินน้ำน้ำนี่เด้อ
เป็นรีบ
ได้เดี๋ยวข่อยซักให้
ต้มยังอ่ะ
เออนุ่นแบบ
บ่ยาก
แต่คุดตัวมันนุ่มๆแน่จักหน่อยนะ
โอ้ย น่าเจ้า
ก็มันช่วยจนใหญ่นะเขาเล่นใหญ่ อ่า มันคือพักอะไรไฟฟ้าฝั่งห้าง ไปหาเขาหายเขาบอกเขาเสีย
แม่อยากดูนี่ไหม
ก็ละดูมันช่วยแล้วเขาก็ละ
แม่ก็นุ่นมากับนุ่นค่ะ
เดี๋ยวบาวเบียร์ ก็ตำแสบแท้
คันถอดอันคันถอดแล้วแหละเว้นตกตกเข้าไปก่อนถึงมาจะ
เกมห้าง
เพชรเติบ
ได้กินโลดทำปัญหาหึง
ซอส
เอาสิเด้อ
น้ำตำขายดิ
ก็มานั่งอยู่
คักละเรียนเนี่ย ได้ตำขายอยู่แล้ว
เดี๋ยวจำหน้าแล้วไปหาที่หา
ที่ร้านตำบักหุ่งเราซื้อหยังอ้าย
หืม
อ่า
สู้ๆหนูจะให้กำลังใจพี่สู้ๆนะ
ไก่ทอดก็มีแล้ว
น้ำต้องตั้งชื่อแบบอินดี้อินดี้แบบจำง่าย
ไม่สอนนามเกมนี้หนูก็เคยมี บิงโกเบลบิงโกเบล
ๆบ่าวพี่สาวเจนแล้ว
เบล
ตำเรียกสอกเลย
บอไม่สนจิตไม่ได้ขึ้นมาแล้ว
มันมีอันลิขสิทธิ์แล้ว
โอ้
ขึ้นมาแล้ว เอาเรียกมือเถอะวะ
เรียกห่วยไปละ
อืม ตำเลียลวก
จุ๊ยดีจัง
ถูกไปทำงานนะสมมติว่า
แม่หนูจะกินข้าวใส่ซอส
ตำคาเฟ่บ่
แรง แรงเหรอ
เอาไหม
เป็นของพ่อเนาะเป็นของพ่อเนาะ
เอาไม้ไปตัวหนึ่ง
มันมีไข่พะโล้อยู่กับพ่ออยู่ของพ่อเนาะ
เอาไข่พะโล้ไปตัวหนึ่งตำคาเฟ่
ไม่เอา
อืม
ไปบรรลุ
ลองเพลงมาบ่
เอาหรอก
ให้
ไม่เอาไปบรรลุจะกินข้าวไข่ซอส
ให้เจ้าแล้วลอง
ลงไปมา ไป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 
ดึง ดึงดึง
เอ๊ะ หาถ้วยใส่จานซดมาไป นี่ซดนี่ไปถ้วยมาไป
เนี่ย
อืม
เนี่ย
ตุ้ยจักหน่อยจางแม่
อืม
มันเผ็ด
อันเรียก
เอ้า
ข้าวไม่ขาย
ตรงนี้
ต้องผมรู้อีกนะ
ไม่ให้ขอบคุณ
ต้อง
พี่พี่
ใส่ไปยังไง
แซ่บเลย
หนูต้องกิน
ไอ้เบาะแบงอีกนะ
บอ ว่า
ข้าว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 หนูต้องการข้าว
เออประมาณนี้
อ่ะของพลอย
หนูชื่อแมวมากับแมวน้องมากับแมว
อืม
แต่
โอ้ยแซ่บ
มา
แซ่บ
แต่มากับนั่งมา
ไข่ด้วยนี่ข้าว
อืม
เบิดเลยครับบ่เหลือเลยครับเหลือแต่มะเขือบัดนี้
โอ๊ย
เรื่องต้นใหญ่ได้ยังบ่ได้เลยครับหน่อยหน่อยมันเนี่ยฮะ
ต่อพี่ต่อไปพี่อย่าแพ้สิ
ไม่ไม่หมูไม่หมูดูดูนี่จับแสบก็ได้เฮ้ย
อันนี้นะมันมีอันหนึ่งนะในคลิปนะอันจำสวยเจียวอะไรพี่
ออมสินหาน้ำด้วยเหมือนเนาะ หาน้ำ
ไปแล้วอะ
กินข้าวเสร็จให้น้ำ
ก็ว่ามันเขากันโหดเกิน
โอ้ยเผ็ด
เอาแก้วน้ำเอาขวดน้ำมาเจนไปน้ำกี่มันนะ
อืม ส้มตำจะหมดแล้ว
กูไปแซ่บจนเห็นแบบคนแซ่บจนทุรส
อร่อยมาก บอบอ
หมูสุรสบ่ได้ใส่หลายครับสุรส
อืมแค่นี้เดียวนะมึงอย่างเนี่ย มาสามบ่วง
บาไป
ใส่เทื่อเดียว
พอแล้วหมดล่วงทั้งหมด
อันสังเกตเด้อผมแม่นะเป็นแค่หน่อยย้อนหยังมันขึ้นรถนี่แหละมันตามมันกินดู <laughs> ว่าถึงไรว่าจนบาง
เอาใส่ไปเลยนี่
แซ่บอีหลีเด้อนี่อ้ายเอ้ย
มันเจ็บท้องเจ็บท้องถ้าไปกินเห็ดจำน้ำอ่ะ
บ่เผ็ดน้ำพริกนี่บ่เผ็ด
อืมมันซ่อนเลยบอกเผ็ด
เป็นว่าเขาให้หลายกับใส่หลายเลย
อืมเจ๊บอกนกพ่อจะใส่หลายให้หลายให้ดอกพริก
เผ็ด
มันกลายเป็นกำเพชรพ่อบอกให้เนี่ย
แซ่บ เพชรแซ่บเลยจ้าเพชรแซ่บ
พอแล้วพอแล้วมันก็ต้องกำให้เล็กอยู่
ใจเย็นครับ
นี่ว่าอย่างมืออันข้ามอ่ะ
อืม
มันทำยัง
เราตามให้มื้อนั้นเด้ที่ที่เรากินนะแล้วเรามาเผื่อไปเลย
ขาว
ข้ามหนาวไปห้องแอร์
เนี่ย
พาไปเลยเด้อ
อืม
ดูใช่
เดี๋ยวหลังเข้าไปพ่อเนาะ ขี่ไปเที่ยวเข้าไปให้เข้าหนึ่งมา ทางใครใครของ
พี่ริวขับไม่หยุดเลย
เทใบยื่นเลือกคนนี้ จะแม่คนไปได้เขาได้กันคนละเมื่อยมึงมึงไปพูดให้ทั้งคนทั้งคนเลย
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับผมนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคครับพี่ฝากช่องกันแล้ว ไม่ฝากคนติดตามด้วยนะครับ
ฝากช่องด้วยนะครับ
ช่องใหม่นะครับ
บ่าวพีกับ
เราเจน
สาวเจนนะครับ
เอาไม่เขาเจน
นะครับ
เออ
เป็นซื้อให้เขาเจนด้วย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
โอเคเอาไปปิดคลิปไปปิดแล้วไปปิดแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เออ